วันนี้พามาทานขนมหวานคุณลุงทวีนะคะ คุณลุงทวีนะคะ อยู่ที่ตลาดวโรรสตอนกลางคืน เริ่มขายกี่โมงนะคะ
หกโมง
หกโมงเย็นหกโมงเย็นนะคะ ชิ้นห้าบาทนะคะ หาไหนไม่ได้แล้วนะคะ ในเชียงใหม่นะคะ ชิ้นห้าบาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ พี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะคุณลุงทวีนะคะทำขนม มีทุกอย่างเลยนะคะสาคูไส้หมู ขนมชั้น ขนมวุ้น ขนมมันสำปะหลังนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องมาทานด้วยกันได้เลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ขนมฝอยทองทองหยอดมีหมดนะคะฝอยทองทองหยอดก็มีนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ พี่น้องค่ะขนมชั้นก็มีนะคะ อันนี้ฟักทองนะคะ ฟักทองฟักทองนะคะ อร่อยอร่อยนะคะนะคะ มาแวะอุดหนุนกันนะคะ ตลาดวโรรสตอนกลางคืนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะนะคะ